ครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวนะครับตัวเครื่องบรรจุ พวกยาหม่องนะครับพวกแว็กซ์ที่เป็นการทำความร้อนได้ในตัวนะครับอันดับแรกนะครับตัวเครื่องบรรจุของยาหม่องนะครับจะมีตัวฮีเตอร์ครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเป็นยังไงข้างใน นะครับ ด้านในนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นฮีเตอร์นะครับที่ให้ความร้อน กับตัว ในแจ็คเก็ตนะครับซึ่งตัวเครื่องบรรจุตัวนี้จะเป็นสองชั้นทั้งหมดเลยนะครับพอให้ความร้อนเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการ feed ผ่านปั๊ม นะครับแล้วก็จะมีชุดกวนอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูททีละส่วนนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวเลขดิจิตอลครับที่เป็นสีแดงข้างบนคือเป็นอุณหภูมิของสินค้านะครับแล้วก็ตัวเลขด้านล่างนะครับเป็นอุณหภูมิที่เราเซตเอาไว้นะครับอันดับแรกนะครับเรากดปุ่มเปิด เปิดอันนี้คือเปิดฮีเตอร์ก่อนนะครับฮีเตอร์จะทำงานนะครับ ฮีเตอร์ในตัวถังนี้จะทำงานนะครับ ตอนนี้คือฮีเตอร์ทำงานแล้วหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเปิดปั๊มครับ ปั๊มตัวนี้นะครับทำหน้าที่เซอร์น้ำที่อยู่ในถังพักตัวนี้ นะครับเข้าระบบจะเห็นว่าระดับน้ำในถังเนี่ยจะค่อยยุบลงไปเรื่อยๆนะครับ พอเวลาที่ยุบลงไปเสร็จแล้วอะครับ พอเวลามันทั่วถึงตัวเครื่องแล้วครับมันจะล้นออกมาด้านบนเดี๋ยวจะเห็นตอนท้ายนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคอยก่อน พี่น้องมีขวดน้ำไหมครับ ตอนนี้นะครับน้ำเริ่มใกล้หมดแล้วนะครับ โอเค ตอนนี้คือน้ำในระบบเนี่ยครับมันเซอร์หมดแล้วนะครับ circulate ในถังแล้วนะครับ สินค้าของเราก็จะค่อยๆร้อนขึ้นมาส่วนด้านบนนี้นะครับ ก็จะมีตัวใบกวนนะครับซึ่งใบกวนเนี่ยสามารถปรับรอบได้นะครับจะเห็นว่าใบกำลังกวนอยู่ นะครับเปิดปิดใบกวนตรงไหนนะครับเปิดปิดใบกวนตรงนี้ครับ อันนี้คือตัวที่ทำสำหรับเปิดปิดใบกวนนะครับว่าจะเอาความเร็วรอบเท่าไหร่นะครับจะเป็นกวนช้าๆนะครับแค่ให้สินค้ามีการเคลื่อนไหวนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถบรรจุได้เลยนะครับซึ่งวิธีการบรรจุเนี่ยปรับปริมาตรตรงนี้ครับ อันนี้คือการปรับปริมาตร นะครับ ร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อยได้เลยโอเคครับนี่เปลี่ยนขวดมาเป็นขวดใหญ่นะครับมันจะได้ดูได้ชัดๆต่อเนื่องนะครับ อันดับแรกคือใช้เท้าเหยียบครับ นี่คือใช้เท้าเท้าเหยียบได้เลยนะครับ จะสามารถเปิดแบบเบาๆหรือเปิดแบบแรงๆก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับตัวสินค้าเราเป็นหลักนะครับ เปิดเบาๆ ต่อมานะครับ จะเป็นแบบ run แบบ auto ครับ คือไม่ต้องใช้เท้าเหยียบนะครับ แค่ดึงปุ่มตรงนี้ครับ แค่ดึงปุ่มตรงนี้ จะ run แบบ auto เลยนะครับ เดี๋ยวดูครับ เสร็จแล้วก็ปิดครับ ได้เลยนะครับ วิธีการทำงานคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตให้ในคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ